ได้เพาะเมล็ดบวบงูไว้เนาะจ้า แต่ว่าก็บ่ทันได้งอกอยู่นะคะ ตั้งใจว่าจะเอามาใส่เนี่ยล่ะค่ะ ให้เพิ่นขึ้นค้างไว้สูงๆนะคะ เอาไว้ถ้าเก็บกินดนๆเนาะจ้า แล้วปุ๋ยเองปุ๋ยก็ได้เพาะฟักทองไว้นำเนาะค่ะ ตั้งใจว่าจะเอาฟักทองขึ้นค้างนะคะ บ่รู้ว่าจะเฮ็ดได้หรือบ่นะคะ ต้องมารอเบิ่งค่ะ ส่วนถั่วกับแตงเนาะจ้า ปกติเขาจะขึ้นค้างบ่สูงนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะใส่เป็นเชือกโยงขึ้นไปค่ะทุกคน พอหากว่ามันเบิดรุ่นแล้วเนาะจ้า ปุ๋ยก็จะรื้อออกจั่งซี้นะ ปุ๋ยก็ตั้งใจว่าปุ๋ยจะเฮ็ดค้างนี่แบบค้างถาวรไปเลยนะคะ แบบบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็รื้อออกจั่งซี้นะคะ คล้ายๆกันกับค้างบักบวบเนาะจ้า อันก่อนนั้นนะคะ ทุกมื้อนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ผ่านไปหลายเดือนแล้วก็บ่ทันได้พังอยู่ค่ะ ส่วนบวบงูนี่เนาะจ้า ปุ๋ยก็บ่ได้เพาะหลายดอกนะคะ ทุกคน ซื้อเมล็ดมาซองหนึ่งเนาะค่ะ ก็อาจจะงอกหรืออาจจะบ่งอกก็ได้นะคะ ต้องมารอลุ้นเอา ผักสวนครัวตอนนี้ก็ทยอยปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เพาะมะเขือเทศไว้นำนะคะ เพาะบักเขือไว้นำค่ะ ก็ออกบ้างบ่ออกบ้างนะคะ ใจของปุ๋ยนะคะ ถ้าหากว่ามีเวลาค่ะ ปุ๋ยก็อยากจะเฮ็ด